ช่องนี้ช่องไหน
ใส่ในนี้ ลำดับต่อไปจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยทาน ตอนนี้ก็เตรียมจตุปัจจัยไทยทานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ขอ อันดับแรกลูกๆหลานๆของพ่อรวนเข้ามาเลยพี่ราชเข้ามา พี่รวยอยู่ไหนเข้ามาถวาย จตุปัจจัยไทยทาน พี่สำราญเสาทองรูปแรก นะพี่สำรวยเสาทองรูปที่สอง สำเรียบเสาทองรูปที่สามสุพรรณเสาทองรูปที่สี่
คนอุตสาห์พอโม่เล่น
หมดเลยหมดเลย เดี๋ยวยังไม่ถวายเดี๋ยวเราพร้อมกันเข้ามาเข้ามา เรียกชื่อได้ไม่หมดหรอกจำไม่ได้ไม่หมดหรอก ลูกสะใภ้ลูกเขยเข้ามาเลย ขาดกี่คนเอาเข้ามาเข้ามา
หลานที่โตแล้วเข้ามาไอ้คนที่โตแล้ว
เอาขาดกี่คน ขาดอีกกี่รูป เอาเข้ามาลูกเข้ามาเร็วๆเร็วๆเข้ามาเลย
หลานที่โตแล้วมา อย่างเนนอีนู่นไปนั่งตรงเนนก็ได้
เอามาใครจะร่วมกันเข้ามาเข้ามาอันนี้ขาดกี่คน เอามานี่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 
แกนนอตราเฮย
สามเณรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเหมาก็ได้ หลวงพ่อ พร้อมแล้วยกถวายพร้อมๆกัน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ ถวาย
นั่งอยู่นี่แหละแล้วจะรับพร
กลับเลยกลับ ถวายสามเณรก่อนว่ารับ
ลุกอย่าเพิ่งลุก สำรานถวายเองเน้น
ขอบคุณครับก่อนสาธุครับก่อนสาธุครับก่อน ทีนี้สาธุครับก่อน
รับของแล้วไหว้ หลวงพี่
สาธุครับก่อน โอ้นี่นั่งเป็นเณรเลยนะ
ตั้งใจรับพรครั้งหนึ่งยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัต ทันติอายุอโนสุขังภาลังโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะภูชา ปรัญจภิกขุนมโนปฏินังตุมเมหิปุญญังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
วันทาพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาว